มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยมาแล้ว
จะไปทางไหน
มันมาแล้วมาแล้วเอาเอาเอาลุกเอา
โอ้ย
เอาหนีหนี
เรื่องจอดเลย
หนีเร็วหนีเร็ว
นี่แล้วนะ
แมว
ไอ้เหี้ยหน้าแดงหมดเลยอะ ว่าล้มมึงเชื่อกูวะ
ตำรวจเนี่ยเจ็บเลย
แมว อะไรครับเนี่ย
กูว่าเดี๋ยวล้มไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงไม่ปิด
เอ้ย
กุญแจอะ
เดี๋ยวคว่ำหรอไอ้เหี้ย
สุดท้ายก็ต้องจอดใช่ไหม
ตายจับตาย
อ๋อเฮ้ยเหี้ย
เราลำบากเราอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอา เอาเอาเอากระทืบไปแล้ว เอาลงมาซัดหัวเอารถล้ม
ไอ้เหี้ยยังไม่ยอมเหมือนกัน
ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว
หนักอ่ะกูบอกเลยว่าหนักอ่ะ
มันไปแล้วตำรวจ
ตำรวจยอมล้มจบเลยเนี่ย
ตำรวจไปแล้ว
เหี้ย
ไอ้สัส